ทางพิเศษ M81 บางใหญ่กาญจนบุรี พร้อมเปิดให้บริการแล้วคืนนี้ โดยทางเข้าจะมี 3 ทางนะครับ เริ่มกันที่ทางแรกคือเส้นรัตนาธิเบศร์มุ่งหน้าบางใหญ่ ก็คือทางเข้าตรงนี้นี่เอง โดยจะเปิดทดลองให้ใช้บริการฟรี เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสที่ 26 ธันวาคมนี้ ณ เวลาเที่ยงคืน 1 นาทีเป็นต้นไป ไปจนถึงวันที่ 2 มกราคมปีหน้าเลยครับ ในส่วนทางเข้าที่ 2 จะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกขาออก ตรงข้ามเยื้องๆเซ็นทรัลเวสเกต ก็คือตรงนี้นี่เองนะครับ ย้ำนะครับว่าอยู่ในช่วงทดลองให้บริการ สามารถขึ้นได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ในบางช่วงของเส้นทางเนี่ยอาจจะยังไม่ 100% อย่างไรก็ตามอยากให้ขับกันด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ และในส่วนทางเข้าที่ 3 จะอยู่ทางด้านกาญจนาภิเษกขาเข้า จะอยู่ตรงข้างหน้าเซ็นทรัลเวสเกตเลยครับ ตรงนี้เลยครับที่อยู่ข้างหน้านี้ ใครมีแผนเที่ยวปีใหม่หรือไปทางด้านกาญจนบุรี ก็มาลองเส้นทางเปิดใหม่อันนี้ได้นะครับ ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านเที่ยวสนุกเดินทางปลอดภัย ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ บาย